สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสูตรครบ2ตัวบนนะคะ สูตร 4 งวดที่แล้วนะคะ วางแค่ตัวเลขนะคะ แต่ว่าไม่ได้วางสูตรนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักร้อยคูณ3แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ6คูณ3นะคะได้18นะคะ บวก1หลักร้อยนะคะ บวกตามด้วย8คงที่นะคะ8บวก1นะคะ แล้วก็บวก8เป็น17 7บวก2นะคะได้9นะคะ9บวก1นะคะได้0 0บวก3นะคะได้3 3บวก1นะคะ ได้4 4บวก1นะคะ ได้5เลขที่ออกนะคะ5 9 3เข้าที่9นะคะ แล้วก็3นะคะ งวดถัดมานะคะ5คูณ3นะคะ ได้15บวก4นะคะ บวก8คงที่5นะคะ บวก4แล้วก็บวก8นะคะ เป็น17 7บวก2นะคะ ได้9 9บวก1นะคะ ได้0 0บวก3นะคะ ได้3 3บวก1เป็น4นะคะ4บวก1ได้5นะคะ เลขที่ออก5 0 4นะคะ เข้าที่0แล้วก็4นะคะ งวดถัดมานะคะ5คูณ3นะคะ ได้15บวก4นะคะ แล้วก็ บวก8คงที่5บวก4บวก8นะคะเป็น17นะคะ7บวก2นะคะ ได้9 9บวก1นะคะ ได้0 0บวก3นะคะ ได้3 3บวก1นะคะ เป็น4 4บวก1ได้5นะคะเลขที่ออก5 0 3นะคะเข้าที่0นะคะแล้วก็3ถัดมานะคะ5คูณ3นะคะ ได้15บวก7นะคะ บวก8คงที่5บวก7เป็น12บวก8เป็น20นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก2นะคะ ได้2 2บวก1นะคะ ได้3 3บวก3ได้6นะคะ6บวก1ได้7 7บวก1นะคะได้8นะคะ เลขที่ออกนะคะ3 3 6นะคะ เข้าที่3แล้วก็6นะคะ งวดถัดมานะคะ3คูณ3ได้9บวก4นะคะ แล้วก็ บวก8คงที่9บวก4นะคะเป็น13บวก8เป็น21นะคะ ใช้1 1บวก1 1บวก2นะคะ ได้3 3บวก1ได้4 4บวก3นะคะ ได้7 7บวก1นะคะ ได้8 8บวก1ได้9นะคะเลขที่ออก0 4 1นะคะ เข้าที่4นะคะแล้วก็1 งวดถัดมานะคะ0คูณ3นะคะ ได้0บวก6นะคะ บวกตามด้วย8คงที่0บวก6บวก8นะคะเป็น14 4บวก2นะคะ ได้6 6บวก1ได้7 7บวก3ได้0 0บวก1นะคะ ได้1 1บวก1ได้2นะคะเลขที่ออก8 6 7นะคะ เข้าที่6แล้วก็7นะคะ8คูณ3นะคะได้24บวก6บวก8คงที่นะคะ4บวก6บวก8นะคะเป็น18นะคะ8บวก2ได้0 0บวก1นะคะ ได้1 1บวก3ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1นะคะ ได้6เลขที่ออก6 0 6นะคะ เข้าที่0แล้วก็6นะคะ งวดถัดมานะคะ6คูณ3นะคะได้18บวก0นะคะ บวกตามด้วย8คงที่6บวก0บวก8นะคะเป็น16 6บวก2นะคะได้8 8บวก1ได้9 9บวก3นะคะได้12ใช้2 2บวก1ได้3 3บวก1นะคะ ได้4เลขที่ออกนะคะ6 6 2นะคะเข้าที่6แล้วก็2นะคะ งวดต่อมานะคะ6คูณ3นะคะ6คูณ3ได้18บวก0บวก8คงที่นะคะ 8บวก0บวก8นะคะได้16 6บวก2นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9 9บวก3นะคะได้12 2บวก1ได้3 3บวก1นะคะ ได้4สูตรนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นสูตรหลัก10เนาะ ถ้าสังเกตนะคะ3แถวหน้านะ3แถวแรกนะคะ ตั้งแต่งวดแรกนะคะ790นะคะเข้าที่9หลัก10ถัดมานะคะ790เข้าที่0นะคะ หลัก10งวดถัดมานะคะ790ก็เข้าที่0หลัก10งวดถัดมานะคะ0 2 3นะคะก็ เข้าที่3หลัก10งวดต่อมานะคะ1 3 4นะคะ เข้าที่4นะคะหลัก10งวดถัดมานะคะ4 6 7นะคะเข้าที่6หลัก10นะคะงวดต่อมานะคะ8 0 1นะคะ เข้าที่0หลัก10ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ6 8 9นะคะ เข้าที่6หลัก10นะคะ จริงๆสูตรนี้นะคะเป็นสูตรหลัก10เก่าใช้2ตัวนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปเนาะแต่ว่า แอดนำมาทำเป็นสูตรครบบนนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าไม่ได้ลงสูตรนะคะลงในโพสต์เนาะ ก็จะเข้าตรงๆนะคะที่62เนาะ งวดนี้นะคะได้ตัวเดิมนะคะ6 8 9 2 3 4แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะ จับคู่นะคะ จับคู่นะคะก็จะได้68 69 62 63 64นะคะ89 82 83 84แล้วก็92 93 94นะคะแล้วก็23 24แล้วก็34นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ